วันนี้นะคะจะมาทัวร์ห้องกันละกัน พร้อมหรือยัง พร้อมไปดูห้องเราหรือยัง ของไร้สาระนิดหน่อย ไม่หน่อยนะก็เยอะนะ ของเยอะมาก ตอนกลางคืนดูบรรยากาศรอบเมือง อย่างเรานะคะก็จะมี roommate เป็นคน Aussie โดยเฉพาะเลย เราต้องดูbudget ด้วยว่าควรจะเช่าในราคาประมาณไหนเราถึงจะโอเค ฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาทัวร์ห้องกันละกัน ว่ามีอะไรยังไงบ้าง แล้วก็บอกรายละเอียดทั้งหมดนะคะว่าหาห้องได้ยังไง ก่อนอื่นมาดูโซนนี้กันก่อนเลย โซนเครื่องครัว นี่ค่ะ ก็จะมีเตาค่ะ เตา เตา เตาสีเตา แล้วก็มีตู้เก็บของเยอะมาก มีเตาอบให้ ด้านนี้ก็จะเป็นไมโครเวฟ แล้วก็ซิงก์ก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้มองข้ามนะคะ ไม่ต้องมอง <laughs> อันนี้ก็จะเป็นที่เครื่องล้างจานค่ะ แต่ว่าเอาไว้เก็บของเพราะว่าของเยอะ แล้วก็ใช้มือล้างเอาง่ายกว่าเร็วกว่า ก็เลยไว้เป็นที่เก็บของเอา อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นค่ะ ธรรมดาของกิน ของไร้สาระนิดหน่อย ไม่หน่อยนะก็เยอะนะ ของกินก็จะเยอะหน่อยค่ะ เพราะว่าอยู่กันสองคนเนาะ ถัดจากห้องครัวก็จะเป็นโซนนี้ค่ะ เอาไว้เก็บของ อันนี้ก็จะเป็นของจิปาถะของกินของขนม นิดๆหน่อยๆก็จะเอามาไว้ตรงนี้เป็นห้องเก็บของละกัน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้อง laundry ห้องซักผ้าแล้วก็ dry ผ้าก็จะทำอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็ซักอยู่ค่ะ ก็จะเป็น living room แบบใหญ่อยู่นะ ใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะสำหรับไว้นั่งเล่นค่ะ แล้วก็มีตรงนี้อีก นี่ก็จะเป็นโซฟาเอาไว้นั่งเล่นชิลๆ ตอนกลางคืนดูบรรยากาศรอบเมือง อันนี้ก็จะเห็นวิวทั้งเมืองเลย อันนี้ก็จะเป็นวิวที่มันดีที่สุดละ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็เอาไว้รีดผ้าค่ะโซนนี้ <laughs> ต่อไปก็จะเป็นโซนห้องน้ำ มีห้องน้ำค่ะ ชุบ ก็จะมีซิงค์ส้วม แล้วก็อ่างอาบน้ำ ใหญ่เลยแหละ ด้านหลังกระจกแล้วก็สามารถเก็บของได้นะคะ เยอะมาก <laughs> ของเราเยอะมากจริงๆค่ะ พาไปดูโซนต่อไป อันนี้คือห้องน้ำที่เราใช้ก็จะเป็นห้องนี้ แล้วก็จะเดินตึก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 มา แล้วก็เข้าห้องของเราที่อยู่ตรงนี้ พร้อมหรือยัง พร้อมไปดูห้องเราหรือยัง อาจจะมีความรกนิดหน่อยนะ โอเค ไป นี่เลย นี่คือห้องเราค่ะ ก็จะมีเป็นเตียงน่ารักน่ารัก อันนี้คือสภาพใช้จริง ยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้อะไร แล้วก็มีต้นไม้สองต้นน่ารักน่ารัก โต๊ะ แล้วก็จะมีวิวตรงนี้ของเรานั่นเอง ชิลมากๆเลยทุกคน แล้วมันก็กว้างใหญ่มาก เราชอบที่นี่มากๆ ไม่อยากจะย้ายไปไหนทางนั้น <laughs> อันนั้นก็จะเป็นห้อง roommate ของเราค่ะ ก็จะอยู่คนละฝั่งของเราอยู่ฝั่งนี้ roommate เราอยู่ฝั่งนี้ วิวก็จะอยู่ตรงกลาง โซนที่ใช้ด้วยกันร่วมกันก็จะอยู่โซนตรงกลางหมดเลย ก็จะแชร์กันเนาะกับ roommate 2คน อยู่กันแค่2คนค่ะ ชิวๆสบายๆ โอเคค่ะกำลังจะพาไปดูโซนกลางดูสิว่ามันจะมีอะไรบ้าง เลเวล1อยู่ชั้น1ค่ะ จะไปเปิดอันนี้กัน Spa Only Spa Control Control แล้วเขาเล่น Spa Control ตรงนี้ เอ้ยเจอ Spa Control แล้ว ก็จะประมาณนี้เนาะ ส่วนมากไม่ค่อยมีใครมานั่งนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เพราะว่ามันก็เย็นสบายดีนะ สำหรับคนที่ชอบเนาะ ก็มานั่งเล่นชิลๆตรงนี้ มีสระว่ายน้ำด้านใน เขาก็จะให้ว่ายน้ำได้ แล้วก็มีเป็นอ่างออนเซ็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าดีเลย ดูสิ โอเค เรามีเพื่อนมาด้วยน่ารัก เราจะมาสรุปการหาห้องที่ออสเตรเลียนะคะ จะมีหลักๆก็คือ 3 ที่ที่เราหามาก็คือบริสเบน ซิดนีย์ แล้วก็เมลเบิร์น แอปพลิเคชันหลักๆของบริสเบนก็จะมีเป็น 1 Domain หรือว่า Real Estate อันนี้ก็คือสำหรับคนที่ต้องการสายบ้านหรือว่าเช่าบ้านเองโดยเฉพาะเลย อันดับที่ 2 ก็คือ Flashmate หรือว่า Gumtree อันนี้ก็คือสำหรับคนที่ต้องการแชร์บ้านหรือว่าอพาร์ตเมนต์ร่วมกับคนอื่น มันก็จะง่ายกว่าการทรายห้องเอง เพราะว่าการทรายห้องเองจะใช้เอกสารเยอะมากกว่า อันนี้ก็คือเหมือนกับไปขอแชร์กับเขา ก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเตรียมเอกสารหรืออะไรให้ยืดเยื้อค่ะ แล้วก็อันดับที่ 3 ก็คือ Unilodge พวก Scape พวก Iglu อันนี้ก็คือการหาหอพักสำหรับนักเรียนโดยเฉพาะเลย สำหรับเมืองซิดนีย์นะคะ ก็จะมีแอปพลิเคชันหลักๆ หรือว่าเว็บไซต์หลักๆ ก็คือหน้าตุ๋ย .com หรือ sydneythai.info อันนี้ก็จะสำหรับเมืองซิดนีย์เราก็สามารถเข้าไปหาข้อมูลได้สำหรับที่เมลเบิร์นนะคะ ก็จะมีเป็น aussiehouse.com aussietrip สำหรับห้องนี้ของเรานะคะ ก็เราก็หามาจากแอปพลิเคชัน flashmate แล้วก็ราคาอยู่ที่ 290 ต่อ week ที่นี่ชื่อว่าเมอริตันบริสเบนนะคะ แล้ว trick ในการหาห้องของเราก็คือเราจะเลือกว่า location นะคะห่างจากโรงเรียนเยอะหรือเปล่า คืออย่างของเราก็คือเดินไปแค่ 10 นาที หรือว่าถ้านั่ง bus ก็จะประมาณ 8 นาทีเท่านั้น ก็ง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็ไซส์ของห้องก็คืออันนี้ห้องนี้จะเป็น two bedroom แล้วก็ two bathroom ของ roommate เราเคลลี่ก็จะใช้ห้องน้ำในห้องของเขาเองเลยค่ะ อย่างเรามี roommate ใช่ไหมคะ เราก็ต้องแชร์กันว่าแบ่งหน้าที่การทำความสะอาดต่อ week หรือว่ายังไงเราก็ต้องตกลงกันเอง อย่างของเรานะคะ การทำความสะอาดก็คือแบ่งกันคนละ week เรา week แรกเคลลี่ week 2 week ต่อไปก็คือเรา week สุดท้ายก็คือเคลลี่อะไรเงี้ยก็จะสลับกันแล้วก็คุยกัน น้ำยาล้างจานหรือว่าแฟ้บซักผ้าหรือทิชชู่หรืออะไรที่ต้องหารหรือว่าใช้ร่วมกันในส่วนกลางอะค่ะ อันนี้เราก็จะต้องคุยกันแล้วก็หารกันราคาครึ่งครึ่งอันนี้เราก็ต้องคุยกันเนาะสองคน อะไรที่พอจะช่วยกันได้เก็บกวาดอันนี้ค่ะ เราก็ช่วยกัน ก็จะไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ อยู่แบบ happy happy อย่างเรานะคะก็จะมี roommate เป็นคน Aussie โดยเฉพาะเลย เพราะว่าเราต้องการมาฝึกภาษาใช่ไหม เราก็ต้องหา roommate เป็นคน Aussie อะไรเงี้ยค่ะ มาเจอกับเคลลี่ เคลลี่น่ารักมาก แล้วเราก็ happy มากที่ได้อยู่กับนางนะคะ แล้วก็นางเป็นคนที่friendly เข้ากับคนง่ายมาก แล้วก็ใจดีมากๆด้วย อันนี้ก็คือถือว่าโชคดีมากๆที่ได้เจอ roommate ที่ดี แต่ว่าเสียดายไม่ได้ถ่ายรูปนางมาไว้เลย ไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็เราก็ต้องดูสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะว่าอย่างยิมสระว่ายน้ำซาวน่าระบบรักษาความปลอดภัยโอเคหรือเปล่า เราต้องดูbudget ด้วยว่าควรจะเช่าในราคาประมาณไหนเราถึงจะโอเคหรือว่าไหว มันจะมีราคาเริ่มตั้งแต่ 100 ดอลลาร์จนถึง 500 ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ ความสะดวกสบายนะคะ ก็จะขึ้นอยู่กับราคาที่เราจ่ายไปนั่นเอง อย่างของเราก็ถือว่ากลางๆเนาะ ก็โอเคในความสะดวกสบายใกล้โรงเรียน ก็สามารถเดินไปได้ไม่ต้องเสียค่ารถก็ได้อะไรเงี้ยค่ะสำหรับใครที่มีคำถามอะไรที่อยากจะรู้หรือว่าต้องการให้เราตอบก็สามารถคอมเมนต์มาถามกันได้ เราก็จะพยายามตอบให้เยอะที่สุดเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้เนาะก็ประมาณนี้นะคะฮัลโหลอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับ แล้วเจอกัน EP หน้านะครับ bye bye ตุ้ง